ใช้ Visualizer นะคะ แจกคนละแผ่นลูกเอาไว้หนึ่งแผ่นลูกหนูหยิบไว้แผ่นเดียวแล้วส่งต่อให้เพื่อน หยิบของตัวเองไว้หนึ่งแผ่นแล้วส่งให้เพื่อน หยิบไว้หนึ่งแผ่นลูกแล้วส่งต่อให้เพื่อน หยิบไว้หนึ่งแผ่นนะคะ คนละแผ่นลูกคนละแผ่น ใบงานวันนี้นะคะ นักเรียนไปทางชั้นป .2 นะคะใบงานอยู่ที่คุณครูทรงสมรนะคะ นักเรียนไปทางโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ ใบงานอยู่กับคุณครูทรงสมรนะคะนักเรียนคะได้แล้วเขียนชื่อ เด็กหญิงอะไรเด็กชายอะไรนามสกุลอะไร ชั้นป .2 ทับอะไร เลขที่เท่าไหร่นะคะ เสร็จหรือยังลูกเขียนชื่อก่อน จำไว้ทุกวิชาทุกชั่วโมง พอได้ใบงานแล้วต้องเขียนชื่อแสดงความเป็นเจ้าของก่อนนะคะ คุณครูได้ให้คะแนนถูกลูก มาดูลูก วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีชั้นป .2 ภาคเรียนที่1นะคะปีการศึกษา 2554 คำชี้แจง ให้นักเรียนจับคู่ภาพ นะคะ ให้นักเรียนจับคู่ภาพกับข้อความที่สัมพันธ์กัน ให้นักเรียนจับคู่ภาพกับข้อความที่สัมพันธ์กันให้ใช้ไม้บรรทัดด้วยลูกให้นักเรียนขีดโยงเส้น นะคะระหว่างภาพ เดี๋ยวคุณครูจะขยายภาพมาดูทีละภาพก่อนลูก ดูภาพทีละภาพก่อน ภาพที่หนึ่งคืออะไรคะ หนึ่งคืออะไร ไม้ถูพื้นแบบไหนลูกแล้วทุกคนมองจอทีวี ข้อหนึ่ง เป็นไม้ถูพื้นแบบมีด้าม ข้อที่สอง ไม้กวาดทางมะพร้าวแบบมีด้าม ข้อที่สามเรียกว่า ไม้ ปัดขนไก่ ข้อที่สี่ ถังน้ำ ข้อที่ห้า เรียกว่า ไม้กวาดดอกหญ้า นะคะ อ้าว ทีนี้มาดูนะคะ ทางด้านขวามือบ้าง มาดูนะคะข้อแรกอ่านว่าผ้าถูพื้นไม่มีด้าม ข้อที่สองคือ พื้นกระเบื้อง ข้อที่สามกะละมัง ข้อที่สี่พื้นดินที่แข็งและหยาบ สุดท้ายข้อห้า ใช้ปัดฝุ่นละอองให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่กันนะคะทั้ง5ข้อที่มีความสัมพันธ์กัน นะคะให้หนูโยงเส้นให้ดี ง่ายไหมคะลูกง่ายไหมง่ายทำได้ใช่ไหมคะ นักเรียนได้ใบงานแล้ว ต่อไปนะคะครูขอสไลด์เพิ่มเติมนะคะเพิ่มความรู้อีกนิดนึงนะคะ เด็กๆมองจอทีวี นักเรียนดูวิธีการไม่ต้องจดนะลูก เด็กๆไม่ต้องจดแต่ให้ดูเพื่อมาทำ ใบงาน วิธีการถูพื้น โดยใช้ผ้าถูพื้น ไม่มีด้ามเขาใช้กับอะไร ดูอุปกรณ์นะคะ ถ้าไม่ดูแล้วจะเสียใจนะคะ ดูอุปกรณ์ประกอบด้วย อ้าวของดีให้ดูไม่นานลูก ต่อไป เป็นวิธีการถูพื้นโดยใช้ไม้ถูพื้นเอ๊ะเขาใช้อุปกรณ์อะไรเอ่ยดูสิลูกอ้าวมองจอทีวี อ้าวใครดูแล้วก็จะทำได้เลยลูกเขาใช้อุปกรณ์อะไร เข้าใจยังคะ เข้าใจแล้วเสร็จแล้วก็ระบายสีได้นะคะ เสร็จแล้วระบายสีให้สวยงามได้ แล้วก็มาดูสัปดาห์หน้า อ้าวจดลงไปในสมุดต่อ เตรียมอะไรบ้าง สัปดาห์หน้านะคะ วันอังคารที่ 14 มิถุนายน เราจะเรียนกันเรื่อง การทำความสะอาดเครื่องเรือน สัปดาห์หน้านะคะ การทำความสะอาดเครื่องเรือน สิ่งที่ต้องเตรียมข้อ 1 สมุดงานคือสมุดจดงานนั่นเอง 2 ดินสอ ข้อที่ 3 สี เสร็จแล้วใบงานเสร็จแล้ววางไว้ลูก หยิบสมุดขึ้นมาต่อสัปดาห์หน้าก็เตรียมสมุดจดงาน นะคะสมุดงานดินสอแล้วก็สี จดต่อเลยลูกในหน้าต่อไปนะคะ จดต่อว่าวันอังคารหน้าหนูเตรียมอะไรมาบ้าง ก่อนจะโยงเส้นดูให้ดี คำว่าสัมพันธ์กัน ภาพข้อที่ 1ใบงานเป็นไม้กวาดขอโทษทีเป็นผ้าถูพื้นแบบมีด้ามหลายคนโยงผิดนะคะหนูดูให้ดีลูกไม่ต้องรีบ คิดก่อนลูกคิดก่อน ถ้าแบบไม่มีด้ามเขาใช้อุปกรณ์อะไรคุณครูให้ดูแล้วเมื่อสักครู่นี้ ยังลบทันนะคะ ไม่ต้องรีบทำเสร็จเร็วลูก บางครั้งเสร็จเร็วเกินแล้วก็ผิดไม่ใช่เป็นคนเก่งนะคะ ถ้าถูพื้นแบบไม่มีด้ามเขาใช้อุปกรณ์อะไรคะ ที่ซักผ้าใช้อะไร แล้วกะละมังล่ะลูกเขาใช้อะไรมาซักในกะละมัง อุปกรณ์ชิ้นไหน นำมาซักในกะละมัง มีภาพให้ดูแล้วใช่ไหมคะ ไม้ปัดขนไก่เขาใช้สำหรับปัดอะไร ดูให้ดีนะลูก พื้นกระเบื้อง เขาใช้อะไรอุปกรณ์ชิ้นไหนนะคะ พื้นกระเบื้อง ทางด้านนู้นก็ทำถูกกันหลายคนเลยลูกทางด้านนี้ทำผิดหลายคนเลย หนูยังไม่เข้าใจนะคะ แต่ดูสิลูก ถูกต้องถูกต้องนิตยาถูกต้อง นะคะเนี่ยผิดหมดเลยลูก หนูไม่เข้าใจเลยเนี่ยนะคะ ค่ะนักเรียนคะวันนี้นักเรียนได้ศึกษาเรื่องของการกวาดพื้นแล้วก็ถูบ้านแล้วนะคะนักเรียนได้ ฝึกปฏิบัติแล้วก็ศึกษาความรู้แล้วนะคะครูขอให้นักเรียนนั้น ได้ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะได้กวาดพื้นแล้วก็ถูบ้านที่บ้านแล้วก็ใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้องด้วยนะคะแล้วก็เก็บใบงานส่งครูด้วยนะลูกพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ